สวัสดีครับ ผมคิดว่าอาการเนี้ยทุกคนน่าจะเคยเป็น แฮงค์ไงครับ มา ได้ข้าวต้มพริกดอง น้ำส้มสายชู เฮ้ยจะช่วยได้ไหมนะครับข้าวต้มพร้อม โอ้ควันฉุย จานพร้อม มา ตักเสิร์ฟกันเลย เขาบอกว่าเวลาที่แห้งๆมากๆ ถ้ากินข้าวต้ม กินให้เหงื่อออกนะครับ กินให้เหงื่อออกแล้วมันจะโล่ง ข้าวต้มธรรมดาก็ง่ายๆนะข้าวใส่หมูเข้าไปปรุงรสนิดหน่อยจบ อาศัยความร้อนบวกกับนี่ครับพริกดอง พริกดองของน้ำส้มสายชู ถึงเวลาคลายแม็กกัน เห็นไหมเห็นควันนะ นี่แหละครับควัน ความร้อนของมันบวกกับความอร่อยบวกกับน้ำส้มที่ออกเปรี้ยวๆมันจะทำให้เหงื่อของเราออกเวลาเราทานนะ พอเหงื่อเราออกเสร็จ ความโล่งมันจะกลับมา ความสดชื่นมันจะกลับมา ถ้าไม่เชื่อผมวันไหนแฮงค์ลองทำดูข้าวต้มทำง่ายครับ แต่ที่สำคัญมันช่วยเราได้ในวันที่แฮงค์ก่อนจบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสดชื่น